สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจนสิพามากิน ไส้กรอก ไส้กรอกย่าง จินซื้อมา6 7 8ใหม่เลยพี่น้อง ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจึงใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปกินกันเลยนี่มีพริกมีขิงนะจ๊ะเนาะนี่ มา แซ่บๆกันเลยทีนี้ พริก กินเก็บมาจากที่จินปลูกนะจ๊ะแล้วก็มีขิง มากินกันเลยพี่น้อง โอ้โหไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกอีสาน กินกับขิง กินกับพริกพี่น้อง แก่เรียนเลยพี่น้อง ย่างใหม่ๆหอมๆเลย กินกับพริก ขิงดอง เนี่ยมีพริก มีพริกเม็ด มีพริกมีพริกนี่ ร้านแซ่บๆ ย่างใหม่ๆหอมๆเลย เสียงแมว ใส่กรอกเขาแซ่บไม่มีพี่น้อง นี่เลย เผ็ดดิ พริกอิหยังก็บ่รู้กินปลูก ไม่น้อย มันต้องกินกับขิงอย่างนี้มันถึงจะอร่อยสุดๆ แตง อร่อยมาก จินซื้อมาจาก บางฉลง มันสิมีอยู่เจ้าหนึ่งเนี่ยเขาขายอยู่ หน้าตลาดบางฉลงนะจ๊ะ กินกับขิงนี่สุดยอด อร่อยมาก ยั่วๆเลยจ้า กินกับพริกนี่มันจะตัดเลี่ยน คือมันอร่อยมาก ยั่วๆเลยจ้า จินไปซื้อผัก บางฉลงนะจ๊ะ มันก็เลยแบบมันมีร้านหนึ่งอยากกินไส้กรอกก็เลยไป ก็ซื้อไส้กรอกมาเลย พริกก็หอมหอม พริกเม็ดน้อยๆ แซ่บมากพี่น้องเอ้ย ปากเป็นสิว น่าอร่อยมากเลยพี่น้อง ย่างใหม่ๆนี่ แตงอ่อนๆเลย แตงก็อ่อนๆ ใส้กรอกก็แซ่บแซ่บ โอ้ยสุดยอดแซ่บหลาย กินกับขิงเข้ากันเข้ากัน สำหรับคลิปกิน ไส้กรอกอีสานย่างนะจ๊ะเนาะ จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ๊ะเนาะ อู้เผ็ดกินกับพริกสุดยอดเลยมันต้องตัดเลี่ยนนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีขิงมีแตง สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย